วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปลานิลทอดน้ำปลาน้ำยำมะม่วงกันนะครับ นำมะม่วงมาปอกเปลือกล้างทำความสะอาดแล้วก็ขูดเป็นเส้นเตรียมพักเอาไว้ จากนั้นก็นำหอมแดงมาซอย แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูสวน หรือว่าจะใช้เป็นพริกแดงจินดา หรือว่าพริกบ้านพริกส้มก็ได้นะครับ มาเตรียมน้ำยำกันครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยมะนาว แล้วก็น้ำปลานะครับ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายได้ที่เลย จากนั้นก็ใส่พริกขี้หนูสวนลงไป ตามด้วยหอมแดง แล้วก็มะม่วงซอยของเรานะครับ ตามด้วยกุ้งแห้งแล้วก็ถั่วคั่วนะครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันเท่านี้เราก็จะได้น้ำยำของเราแล้วครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมปลานิลกันนะครับผม ใส่ปลานิลลงไปในภาชนะตามด้วยเกลือป่น แล้วเราก็จะขยำเกลือให้ทั่วเนื้อปลาทั้งสองด้านเลยนะครับ จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ ล้างให้ทั่วท้องเลยนะครับผม จากนั้นก็ล้างอีกเป็นน้ำที่ 2 นะครับ เมื่อเราล้างปลาสะอาดได้ที่แล้ว เราก็จะนำปลามาซับให้แห้งสนิทเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะโรยด้วยเกลือชมพูให้ทั่วหนังปลาทั้งสองด้านเลยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติสักเล็กน้อย แล้วก็นำน้ำมันพืชมาทาบริเวณหนังปลาให้ทั่วทั้งสองด้านนะครับ เนื่องจากว่าเราจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน วิธีนี้ก็จะทำให้ตัวปลาไม่มีความแห้งจนเกินไปนะครับ มีความมันของน้ำมันสักเล็กน้อย มีความหอมกลิ่นน้ำมันเล็กน้อยด้วยนะ จากนั้นก็มาเตรียมน้ำราดกันครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่านะครับ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนจนน้ำตาลปี๊บละลาย ตั้งให้เดือดสักเล็กน้อยแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ ส่วนปลานิลนะครับ เราก็จะทอดด้วยอุณหภูมิ 200 องศา เวลาประมาณ 12-15 นาทีนะครับ ปลานิลของเราก็จะสุกดีแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะ จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูได้นะครับ กับเมนูปลานิลทอดน้ำปลาน้ำยำมะม่วง ง่ายๆ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ขอบคุณที่รับชมครับ